หลุดนะครับผม ฝาก เอฟ ซี เข้ามาใหม่นะครับ เข้ามาถามแล้วก็ ฝากไลค์ฝากแชร์ใหม่นะครับผม มีสายเข้านะครับ สัญญาณหลุดนะครับผม ก็จะเป็นอย่างนี้นะครับ ปกตินะครับ ก็คือการไลฟ์สดหรืออะไรนะครับ มันจะ ผมก็อยากไลฟ์คุยกับ พี่น้องหรือ เอฟ ซี บ่อยๆนะครับ หรือว่าตลอดนะครับ แต่การไลฟ์สดของผมนี่มันจะชอบมีปัญหานะครับ เพราะว่า มี เอฟ ซี หรือว่ามีงานหลายๆอย่างนะครับ ที่ต้องใช้โทรศัพท์นะครับ เป็นโทรศัพท์ เบอร์เดียวกันนะครับ ที่ผมใช้ในเครื่องนี้นะครับ มันจะทำให้มี สัญญาณ เข้ามาแทรกตลอดนะครับ ก็จะมีโทรมานะครับ บางคนก็ไม่รู้นะครับ เอฟ ซี บางคน เราตัดสายอย่างนี้ก็ไม่รู้ว่า <laughs> มีธุระนะครับ ก็คิดว่า เถ้าแก่ไม่รับหรือมีปัญหาอะไรรีบโทรใหม่นะครับ แต่ไม่ใช่นะครับ ก็คือ ถ้าเกิดว่า ตัดสายนะครับ ก็จะ มีธุระนะครับ ฝากแชร์นะครับ เมื่อกี้ เอฟ ซี เข้ามาก็ขอโทษด้วยนะครับ ที่ ตอนนี้สัญญาณชัดเจนยังนะครับ ผมก็ ฝากไลค์ฝากแชร์นะครับ ก็ให้เพื่อนๆได้เข้ามานั่งฟังนะครับ ผมจะพูดเรื่องที่ เมื่อกี้ไปถึงตอนที่ผิวฟักทองไม่โอเคนะครับ วิธีแก้ไขปัญหานะครับ ตัวนี้มันช่วยชาวเกษตรหรือว่าช่วยพี่น้องได้โดยตรงนะครับผม ถ้าทำของออกมาสวยก็จะได้ราคานะครับ ไม่ใช่ว่า ทำมาจนกว่าจะได้ตัดได้ขายแล้วแต่ มาเสียตรงผิวนะครับ ราคานี้หายไปเยอะเลยนะครับผม มันไม่ใช่ว่าพ่อค้าตำหนิเอานะครับ ผม คนซื้อส่งนี่ก็ไม่สามารถส่งได้ราคานะครับ มันเป็นตามตลาดอย่างนี้จริงๆนะครับ เพราะว่ามันไม่ใช่ว่า ไปคัดเอาหรือว่าไปทำอะไรเอานะครับ มันก็เป็นหลาย เป็นเรื่องจริงนะครับ มีหลายกรณีที่ผมเจอเหมือนกัน ตอนไปซื้อฟักทองไม่มีปัญหาแล้วก็เหมาทิ้งไว้ แต่เวลา ถึงตอนที่ไปเก็บนะครับ หนอนเลียหนอนลงทำให้ผิวไม่สวยนี่ก็ ขาดทุนหลายแปลงนะครับ มีเหมือนกันนะครับ คือเราดูแล้วของคำนวณคิดว่าจะส่งได้ สิบ บาทอย่างเงี้ย แล้วเวลาไปซื้อไปซื้อไปตัดนะครับ ส่งได้ไม่ถึง หก บาท เจ็ด บาทนะครับ ต้นทุนก็คิดในใจก็ซื้อไว้อย่างน้อยต่ำๆก็มี แปดเก้า บาทนะครับ รวมค่าลูกน้องค่านายหน้านะครับ ก็คิดว่าจะพอมีกำไร แต่เวลาไปตัดออกมารวมค่าลูกน้องเรียบร้อยอ่ะ ส่งยังขาดทุนนะครับ ต้องยอมตัดออกนะครับ ก็ต้องมีเหมือนกันนะครับ ฝากไลค์ฝากแชร์ด้วยครับ หรือว่าเม้นถามกันมาเรื่อยๆนะครับ ตัวนี้นะครับวิธีแก้นะครับ แล้วก็ไม่ใช่ว่าแก้ได้แค่หนอนเลียนะครับ มันสามารถแก้พวก แมงหวี่ขาว แล้วก็ แมลงเต่าทองนะครับ ตัวนี้ก็ปัญหาเยอะจริงๆนะครับ แมลงเต่าทองเนี่ย พวกไรขาวไรแดงนี่มันแก้ได้หมดนะครับ ช่วยได้เยอะจริงๆนะครับ ถ้าใช้ยาตัวนี้นะครับ ตามที่ผมแนะนำนะครับ มันจะเป็นพูดง่ายๆคือทำให้ ฟักทองของเราน่ะ มันมีภูมิต้านทานตั้งแต่ยังน้อยๆอยู่นะครับ แล้วเวลาเขาโตมาเนี่ย โรคที่จะเข้ามันก็เข้ายากนะครับ แต่ก็เข้าได้ แต่ก็มีวิธีแก้นะครับ ถ้าต้นโตแล้วถ้าเป็นตั้งแต่ เล็กเลยนะครับ มีแต่ถอนทิ้งอย่างเดียวนะครับ ก็คือนะครับ ตัวนี้ก็คือสำคัญมากนะครับ ครับสวัสดีครับ มอสเพื่อนบอมนะครับ ครับสวัสดีครับ นายอาทิตย์ พี่นายนะครับ อาทิตย์นี้ราคาประมาณเท่าไหร่ ยังแย่ครับ ยังแย่ยังแย่ แย่จริงครับ ในอาทิตย์นี้ยังแย่ครับ เพราะว่าของใต้ตอนนี้ ของใต้หน้าสวนก็มีเหลือแปดบาท เสนอส่งมาหาผม ก็เก้าบาทเองก็มีนะครับ คือเก้าบาทนี้ฟักทองเขาแทบไม่มีห้าโลนะครับ มีหก เจ็ด แปด เก้า สิบ สิบเอ็ดนะครับ ยังแค่ราคาเก้าบาทนะครับ แล้วของอีสานเราอะช่วงนี้ราคาไม่ถึงไหนเลย ไอ้พื้นฟักทองไม่ถึงไหนเลย ก็คือนะครับ ให้หว่านฟูรดานนะครับ จำนะครับ ฟังนะครับ แล้วก็ฝากแชร์ด้วยนะครับ แก้ปัญหาตัวนี้นะครับ ก็คือหว่านฟูรดานนะครับ รู้ไหมครับ ฟูรดานคืออะไร ก็คือสตาร์เกิลจีนะครับ จำนะครับ ตัวนี้คือสำคัญมาก หนึ่งไร่ต่อหนึ่งกิโลนะครับผม หนึ่งไร่ต่อหนึ่งกิโลนะครับ ใส่ไปเลยครับ ไม่ต้องกลัว ฟักทองจะตายหรือมีปัญหา ถ้าตายโทรมาหาผม ผมจะซื้อเม็ดพันธุ์ให้คืน ตัวนี้ที่ผมไปรับประกันไม่มี ไม่ ไม่อะไรนะครับ คือผมต้องการให้ ชาวสวนทำผลผลิตออกมาได้ดี แค่นั้นนะครับ ไม่ใช่ว่าผมมีตังค์แล้วก็ไปพูดอย่างนี้ ไม่ ไม่ใช่นะครับ คือผมต้องการให้ชาวสวนทำผลผลิตออกมาดี ถ้าผลผลิตออกมาดี ผมก็มีของสวยส่งแผง มันก็จะได้ไปแฟร์กันทุกทุก ทุก ทุกส่วนเลยนะครับ ทั้งสวน พ่อค้าคนกลาง แล้วก็แผงนะครับ ก็จะมีของสวยๆขายนะครับ แล้วก็อีกอย่างนะครับ ก็คือหว่านปูนขาวนะครับ พื้นที่ของเราปลูกซ้ำๆบ่อยๆนะครับ ปูนขาวนี่มันจะมีสาร ที่แก้ดินให้เป็นกรดเป็นด่าง หรือว่า ปรับปรุงสภาพดินได้อย่างดีมากเลยนะครับ ห้ามลืมนะครับ คือสองตัวนี้เลยนะครับ จะเป็นแปลงใหม่แปลงเก่านะครับ ใช้ได้หมดนะครับ แล้วก็ปัญหา ทำอะไรอยู่ครับ อ๋อ ตอนนี้ก็คือ นั่งให้ความรู้ ของชาวเกษตรฟักทองนะครับ ชาวสวนฟักทองนะครับ น่าจะ ไม่เข้าใจนะครับ ว่าผมทำอะไรบางทีก็ทำคลิปเรียวเล่นๆสนุกไปนะครับ เพื่อ ขายเครียดนะครับ แต่ถ้าทำผ่านมันก็มีรายได้ได้นะครับ แต่ตอนนี้คือมาในเวอร์ชั่นที่ให้ความรู้ ชาวสวนนะครับ เต๋าเออ เต๋าเออเออเมษาราคาน่าจะดีขึ้นไหมดีร้อยเปอร์เซ็นต์ครับเมษานี่คืออีสานเรา มีน้อยนะครับจะมีแค่ของใต้ถ้าเกิดว่า ของที่อื่นไม่มีมีแค่ของใต้ราคาใต้เขาจะดีดขึ้นแต่ถ้าเรามีติดไว้นิดหน่อยๆมันจะสามารถไปอิงราคาเขาได้นะครับก็จะสามารถขึ้นราคาได้ การ ที่สายน้ำการให้น้ำในหนึ่งวันประมาณเท่าไหร่ครับ ตัวนี้คือไม่ใช่คำว่าประมาณเท่าไหร่นะครับต้องดูด้วยว่าแรงน้ำหรือว่าแปลงฟักทองเราน่ะแปลงใหญ่แปลงเล็กประมาณไหนนะครับ ก็คือให้ให้ดูความชื้นนะครับถ้าความชื้นได้เราก็พอนะครับไม่ใช่ว่าอยู่ที่เวลานะครับ แล้วก็ดูด้วยว่าฟักทองมันต้นเล็กต้นใหญ่หรือว่าโตไปประมาณไหนแล้วนะครับ น้ำก็จะปรับขึ้น ตามที่ ต้นโตขึ้นไปเรื่อยนะครับแต่ช่วงที่สำคัญมากที่สุดก็คือตอนที่ฟักทอง จะเอาลูกนะครับ จะเอาลูกก็คือ ก่อนจะเห็นดอกฟักทองบานนะครับเราจะเดินดูในเถานะครับจะเห็นลูกฟักทองเล็กๆเท่านิ้วก้อยหรือหัวแม่มืออย่างนี้นะครับให้เรารีบเติมน้ำหรือว่า ฉีดยาป้องกันนะครับตัวนี้ก็คือสำคัญนะครับก็คือยาป้องกัน แมลงวันทองนะครับแมลงวันวันทองกับแมลงเต่าทองจะคนละตัวนะครับคนละชนิดนะครับ แมลงวันทองเนี่ยจะ ช่วยไม่ให้ฟักทองร่วงเพราะอะไรถึงไม่ให้ฟักทองร่วงก็คือจะไม่มี หนอนไปไข่ ไม่มีแมลงไปเจาะ ลูกนะครับ แล้วจะไม่มีหนอนไปแตกในลูกฟักทองตอนที่ลูกมันโตแล้วมันก็จะสลัดร่วงไปนี่คือตัวนี้คือสำคัญมากปัญหาชาวสวนที่เจอว่าลูกฟักทองสลัดนะครับ นอกจากปัญหาที่ปลูกถี่เกินก็คือโดนแมลงวันวันทองนะครับเจาะนะครับตัวนี้คือแก้เลยนะครับ แล้วก็อีกตัวหนึ่งนะครับก็พอดีเลยมันที่ชาวสวนบอกว่าช่วงผสมดอกทำไมฟักทอง ใบเหลืองนะครับ ก็คือเราไม่ได้บำรุงในช่วงก่อนผสมไว้นะครับช่วงที่เราผสมดอกก็คือสารอาหารทุกอย่างนะครับเขาจะรวมไปที่ลูก ฟักทองนะครับ แล้วใบก็จะโทรมนะครับต้นก็จะโทรมแล้วเราจะกลับมาฟื้นฟูมันก็จะยากลำบากขึ้นนะครับ ฟักทองนะครับดูไม่ยากนะครับถ้าเกิดว่า ลูกจะดีก็คือใบดีนะครับใบใหญ่ใบหนานะครับ ยังไงก็ลูกดีนะครับถ้าใบเล็กนะครับ เวลาจะเอาลูกลูกยังไงก็ไม่โตครับก็จะประมาณกับใบนะครับผม เสี่ยครับสตาร์เกิลจีเราใช้รองกับหลุมแล้วก็ปลูกเลยได้ไหมครับมีผลเสียอะไร ปลูกรองนะครับใช้รองมันก็จะ ได้แค่ ต้นนะครับที่ดูดไปกินนะครับมันจะ สู้เราหว่านทั่วแปลงไม่ได้เลยครับ เราหว่านทั่วทั่วแปลงนะครับสตาร์เกิลจีนี่มันจะมีฤทธิ์อยู่ที่เก้าสิบวันนะครับ ก็คือเราหว่านทิ้งไว้ในแปลงเลยนะครับเวลารากเขาไปเจอเรื่อยๆมันก็จะมียามาเรื่อยๆนะครับยาก็จะขึ้นไป ลำต้น ส่งไปหาใบนะครับส่งไปหาลูกนะครับก็คือ ใน ทุกส่วนของฟักทองก็จะมี ยาอยู่ตลอดนะครับแล้วมันจะทำให้แมลงนะครับ ที่ตัวอ่อนที่มาไข่ ที่แม่เข้ามาไข่ทิ้งไว้นะครับเวลาตัวอ่อนฟักออกมา ยามันฤทธิ์ไม่เยอะจริง แต่ แมลงมันก็ ยังอ่อนแออยู่ครับจะตายเลยนะครับตัวนี้คือจะต้านได้อย่างดีมากเลยครับป้องกันแบบเราไม่รู้ตัวเลยว่าทำไม แปลงฟักทองเราไม่ค่อยมี แมลงหรือว่าไม่ค่อยมีโรคนะครับก็คือ ตัวนี้ช่วยได้เลยนะครับ ก็ฝาก เอฟ ซี นะครับในนี้นะครับหรือว่าเพื่อนๆทุกคนนะครับที่แวะเข้ามาดูนะครับเวลาผมลงคลิปหรือว่า ผมมีอะไรมาพูดให้ฟังนะครับก็ฝากไลค์ฝากแชร์ด้วยนะครับเพราะว่า ยอดเม้นต์ ของ ชาวสวนหรือว่า เอฟ ซี นะครับมันทำให้ผมมีกำลังใจได้นะครับเพราะว่าบางทีอ่ะผมเก็บข้อมูลมาหรือว่าหาเวลามาทำคลิป หรือว่าไปเจออะไรมานะครับก็ อยากมาเล่าให้ชาวสวนฟังนะครับแต่ ถ้าเกิดว่ามันดูแล้วไม่ค่อยมีกำลังใจในการดูนะครับบางทีผมลงไปให้ก็เหมือนชาวสวน ชอบหรือไม่ชอบผมก็ไม่รู้นะครับมันเลยไม่มีกำลังใจนะครับถ้าเกิดว่า เม้นถามผมหรือว่าคุยกับผมหรือแชร์ออกไปนะครับให้มีความรู้ ไปฝาก เพื่อนๆคนอื่นนะครับผมก็จะดูแล้ว ถึงรายได้จากตัวนี้ไม่ได้แต่มันเหมือนความรู้ที่ผมให้ไปมันมีคุณค่ามันทำให้ ชาวสวนหรือว่าพี่น้องของเราอยากส่งต่อให้คนอื่นเนี่ยผมก็รู้สึกว่าผม ผมมีความสุข ที่ได้ให้ความรู้ไปนะครับแต่ ชาว เอฟ ซี อ่ะบอกว่า ติดตามผมนะครับทำกับผมตามสูตรผมแต่ผมไม่รู้เลยว่า แอบดูหรือว่า ให้กำลังใจประมาณไหนนะครับผมก็ไม่สามารถ มีกำลังใจทำต่อนะครับ แต่ก็ดีใจนะครับ บางทีผมออกไปซื้อฟักทองไปเจอ เอฟ ซี ก็บอกว่า ผมทำตามสูตรเสี่ยเลยนะครับ ก็ไม่เคยโทรถามเสี่ย ผมจะนั่งฟังเสี่ย เวลาเสี่ยลง YouTube หรือว่า ต่างๆนะครับ ผมดูทุกขั้นตอนตามเสี่ยเลย ผมก็ดีใจครับ แต่ ผมย้ำในตรงนี้นะครับว่าสามารถทักคุยได้ถามได้นะครับผม แต่โทรผมไม่ค่อยอยากให้โทรนะครับ เพราะว่าเหมือนผมไลฟ์สดอยู่เมื่อกี้ก็มีสายเข้ามามันทำให้ สะดุดหรือว่า มัน เวลาไม่ค่อยมีนะครับผม ก็คือผมอยากให้ add ไลน์มา add ไลน์ก็เบอร์โทรผมนะครับ add ไลน์มาเลย แล้วก็ มีอะไรก็ทักถามผมไว้ในนั้น ตัวไหนไม่เข้าใจผมก็ตอบตอบไป แล้วก็ผมจะบอกไปไล่ดูในคลิป คลิปไหน คลิปไหนที่ผมลงไว้นะครับ ดินเหนียวใส่ปุ๋ยสูตรไหนครับ ช่วงนี้ ช่วง เขียวเฉยๆแต่รากไม่ค่อยเดิน ความชื้นไม่พอครับ ถ้าดินเหนียวนี่ถ้ารากไม่เดินให้ความชื้นแล้วก็ตอนนี้รากไม่ค่อยเดิน เราไถอีกรอบไหมครับ ตัวที่สำคัญเลยต้องไถอีกรอบนะครับ ไม่ใช่ว่าไม่ไถนะครับ ให้ไถด้วยนะครับ ก็คือ เราปลูกฟักทองได้สักประมาณ สิบห้าถึงยี่สิบ วันมันเริ่มจะออกเถา พื้นที่ที่เราไถ ทั่วแปลงถึงจะไถไปเรียบร้อย แต่ดินมันเริ่มแน่นอีก ให้เราไถอีกรอบนะครับ ไถดินออกมา แล้วรากเขาจะเดินครับผม ถ้าไม่ไถหญ้าก็จะขึ้น เวลาใส่ปุ๋ยใส่อะไรอ่ะ วัชพืชมันก็จะโตพร้อมกันพอดีนะครับ ตอนนี้หนองบัวลำพูฝนตกบ่อยมากนะครับ ฟักทองจะมีปัญหาอะไรไหมครับ มันจะเน่าไหม ถ้าเกิดว่าไม่ขังไม่แช่ก็ไม่เน่านะครับ แต่ถ้าขังถ้าแช่สักประมาณ สองสาม วันก็อันตรายเหมือนกันนะครับ สิบหก ยี่สิบ ศูนย์ เคยใช้ไหมครับ เห็นนักวิชาการบอกใส่สูตรนี้สำหรับดินเหนียว ตัวนี้ผมก็ ไม่รู้นะครับว่าเป็นที่นักวิชาการหรือเป็นการตลาดนะครับ ดินเหนียวหรือดินทรายนะครับ ถ้าเกิดว่า อยู่ที่ค่าของดินนะครับ แต่ละพื้นที่นะครับ อยู่ที่ค่าของดินนะครับ ต้องการปุ๋ยสูตรไหนสูตรไหนนะครับ แต่ส่วนมากแล้วก็คือสูตรที่ผมบอกไปใช้ได้ทุกพื้นที่นะครับผม ไม่เกี่ยวกับดินเหนียวดินทรายนะครับ แม้จะเป็นดินที่หินเยอะๆก็ทำได้นะครับ ก็คือตรงไหนที่ดินมันแน่น เราก็สาพยายามพรวนดินให้เยอะๆครับผม ก็ขอบคุณ เอฟ ซี นะครับที่กดใจให้นะครับ ก็ฝากกดไลค์กดแชร์ไปด้วยด้วยนะครับ ที่สำคัญนี่คือผมต้องการแชร์นะครับ แชร์ความรู้นะครับ มันช่วยได้หลายอย่างนะครับ อย่างน้อยก็คนที่ยังไม่มีอาชีพที่จะทำนะครับผม ก็ได้เห็นคลิปผม ได้สอนได้อะไร นะครับ ก็ชาวสวนเรามีแนวทาง ว่าถ้าเกิดว่าของมีปัญหาจะไปพึ่งใครนะครับ หรือว่าจะถามใครนะครับ ผมตอบได้นะครับ ผมไม่ไม่หยิ่งนะครับ คุยได้ทุกคนนะครับ บอกตามตรงเลยนะครับ ผมคุยได้ไม่ต้องกลัวนะครับ ทักมาโทรหาผมเลย โทรมาหาผมนี่ผมดีใจนะครับ แต่ โทรเนี่ยผมจะไม่ค่อยได้รับแค่นั้นแหละ ก็คืออยากให้มาในไลน์นะครับ ช่องทางไลน์หรือว่าเฟซนะครับ ถ้าเป็น ไอ้ตะวันสายแววนะครับ เฟซหลักผมจะไม่สามารถเพิ่ม เพื่อนได้ก็กดติดตามนะครับ ผมก็อยากฝากให้กดติดตามนะครับ แต่เป็นอีกเฟซหนึ่งก็ยังไม่เต็มก็คือเสี่ยตะวันฟักทองแดนอีสานนะครับ ก็แอดมาเลยครับ แต่เฟซนั้นจะไม่สามารถรับได้นะครับ มันเป็นแค่เฟซสำรอง มันตอบข้อความได้ ผมเอาไว้เวลาเฟซหลักมีปัญหานะครับ มันก็จะสามารถเข้ามาช่วยได้นะครับผม ในเม้นต์หรือว่าในตอนที่ผมไลฟ์สดเนี่ย ช่วงนี้ผมอยากให้ชาวสวนถามนะครับ อยากให้ถามผมเลยนะครับ ผมจะได้ตอบได้อะไร เพราะว่าคำถาม ของ พี่น้อง มันจะอาจจะอยู่ในใจของหลายๆคนนะครับ ไม่กล้าถามนะครับ แล้วมีคนหนึ่งเสนอมาถามมาปุ๊บ มันจะทำให้ ได้คำตอบไปพร้อมๆกันในคำถามในช่วงออกอากาศอย่างนี้นะครับ ผมวัดค่าของดินนะครับ พี เอช หกจุดสอง ค่าดีเลย เหมือนว่าพวกธาตุบางอย่างในดินมีกรด ฟอสฟอรัส กับสังกะสีเอาไว้ครับ ตัวนี้นะครับ มันก็ ไม่จำเป็นต้องไปใช้วิชาการหรือว่าตามที่ อะไรมากเกินไปนะครับ ถ้ามันไม่สวยอะลองเอาขี้ไก่มาใส่เยอะๆดูนะครับ ก็คือพวกมูลสัตว์เนี่ย มันจะแก้ได้ทุกดินนะครับ บอกเลยก็คือมูลสัตว์นี่จะเป็น ธาตุอาหารที่ดีมากที่สุดนะครับ ดินที่หมดสภาพ มันสามารถปรับ มาดีได้เลยนะครับผม ก็คือพี่ลองเอาไปใช้ดูนะครับ แล้วก็ ใส่ขี้ไก่นะครับ ให้เยอะๆ แค่นั้นแหละครับ ค่าของดินจะกลับมาเลยครับ ที่เม้นเข้ามาหรือว่าคุยเข้ามานี่ผมไม่รู้หรอกว่าอายุน้อยหรือเยอะนะครับ ผมจะเรียกพี่ตลอดนะครับ นี่คือเป็นนิสัยของผมนะครับ ถามได้นะครับ ตอนนี้ก็เริ่มจะมืดแล้วนะครับ น่าจะ เดี๋ยวจะไม่ได้เห็นหน้าไม่ได้คุยกันแล้วครับ มันก็จะผมก็จะหยุดไลฟ์สดแล้วนะครับผม มีอะไรตอนนี้เขาคือถามได้นะครับ ก็น่าจะได้ไม่เกินอีกห้านาทีนะครับ เพราะว่า เริ่มทีนี้ผมก็จะได้กลับบ้านแล้วครับ เข้ามาดูหน้างานนะครับผมช่างทำบ้านทำอะไรก็ ช่วงนี้ผมไม่ได้ค่อยไปสวนไปอะไร ก็จะประมาณนี้ครับ คือพยายามดูหน้างานนะครับ เผื่องานพลาดออกมาบ้านเราสร้างมันก็มูลค่าเยอะนะครับ สร้างครั้งเดียวมันก็ ต้องให้มันออกมาดีนะครับ ผมเลยไม่ค่อยได้ไปไหนนะครับ ถ้า เอฟ ซี ไม่มีอะไรถามนะครับ ผมก็ จะหยุดไลฟ์สดนะครับผม ออกอากาศนะครับ เดี๋ยวก็รอบนี้ออกผมจะลองใส่เยอะๆดู ลองตอบมาในตอนนี้ให้ผมฟังหน่อยครับว่า ใส่เยอะขนาดไหนนะครับ ขี้ไก่นะครับ ปลูกกี่ไร่นะครับ ลองให้เพื่อนๆในนี้นะครับ เอาไปคำนวณหรือว่าเอาไปความรู้เป็นประสบการณ์ด้วยกันครับว่า ใส่ประมาณไหนนะครับ แล้วจึงเกิดปัญหาว่าฟักทองแคะแกนออกมาไม่สวยนะครับ มันจะประมาณไหนนะครับ ครับ สวัสดีครับพี่ เพิ่งเข้ามารับชมไหมครับ ก็ท้ายเกมแล้วครับ <laughs> สีเมืองศูนย์ห้าศูนย์ราคาเท่าไหร่ครับ คือถ้าเป็นฟักทองดำนะครับ มันไม่เกี่ยวกับว่าพันธุ์อะไรนะครับ ขอแค่ พื้นฟักทองสวยแล้วก็ใหญ่นะครับ คือราคาไม่ได้เกี่ยวว่าเป็นฟักทอง พันธุ์นี้ยี่ห้อนี้ราคาที่ไหนครับ มันอยู่ที่ความสวยแล้วก็ ผิวดีพื้นใหญ่นะครับ ไซส์ไหนเยอะคุมนะครับ ราคามันจะไปประมาณนี้นะครับ คือราคาตลาดนะครับ แต่ขอให้เป็นของเจียไตนะครับ ราคาจะเหมือนกันนะครับ เออมีอีกอย่างนะครับที่ผมอยาก เกือบลืมนะครับ แจ้งชาวสวนนะครับ ตอนนี้ฟักทองลายเริ่มขาดตลาดนะครับ ฟักทองทองลายก็คือ ราคาดีแล้วนะครับ ตอนนี้พ่อค้าเริ่มแย่งหากันนะครับ ก็คือ ชาวสวนนะครับ สามารถ ดึงเวลาได้นะครับ ถ้ายังไม่แก่อย่าเพิ่งขายนะครับ ราคามันเริ่มจะขยับขึ้นแทบทุกวันแล้วนะครับ ฟักทองลายนะครับ แต่ฟักทองดำก็ ยังอีกนานนะครับ ตัวนี้ ขอบคุณมากครับที่ติดตามครับ ก็ ฝากแชร์ด้วยนะครับผม ก็ถ้าจะให้ดีก็คือฝากแชร์นะครับ ให้เป็นความรู้หรือว่า ให้ชาวสวน หรือว่า เพื่อนๆทุกคนนะครับ ได้กลับไปฟังย้อนหลัง หรือว่ายังไม่เคยได้ฟังยังไม่เห็นนะครับ เพราะว่าผมก็ยังดูผู้ติดตามก็เพิ่งจะหมื่นต้นๆเองนะครับ ยังไม่เยอะยังไม่สามารถควบคุมได้ ทุก สวนทุกพื้นที่นะครับที่ ปลูกฟักทองนะครับ ยังไม่รู้ว่าผมเป็นใครเสี่ยตะวัน แล้วก็ให้ข้อมูลมีข้อมูลดีมาฝากประมาณไหนนะครับ เดี๋ยววันหลังนะครับ ค่อยคุยกันใหม่นะครับ วันนี้ก็มืดแล้วนะครับผม ขอบคุณมากนะครับสำหรับ ทุกคอมเมนต์นะครับ ที่เม้นเข้ามานะครับ แล้วก็สำหรับท่านที่แชร์ก็ขอบคุณมากนะครับ สำหรับกำลังใจนะครับ ผมก็ ตอนนี้ก็คือขอฝากกับ เอฟ ซี หรือว่า ผู้ติดตามเพื่อนๆทุกคนนะครับ ผมอยากให้แชร์ให้ผมนะครับ เพราะว่าผมอยากรู้ว่าคลิปผมมันมีประโยชน์ไหมนะครับ หรือว่าตอบถามผมมานะครับ ถ้าไม่มีใครถามไม่มีอะไรมีแต่มานั่งฟังแล้วก็เก็บข้อมูลไป ผมไม่รู้เลยนะครับ ว่าคลิปผมมีประโยชน์ไหมแล้วผมก็ไม่มีกำลังใจจะพูดจะบอกนะครับ เพราะว่าบางทีก็มีโดนโจมตีมา โน่นนี่นั่นนะครับ มันก็ ทำให้เราไม่มีกำลังใจนะครับ แต่ถ้ามีแต่ เม้นที่ ทำให้ผมมีกำลังใจ ผมก็สามารถ ลงให้ได้บ่อยๆนะครับ ขอบคุณมากครับพี่ ขอบคุณมากครับ ก็ สวัสดีครับ ขอลาในตรงนี้นะครับผมครับ สวัสดีครับผม
ผมจะสุ่มลงนักเตะในทีมนี้หนึ่งคนครับ ก่อนจะไปลุยเนี่ยใครไม่กดติดตามฝากกดติดตามเลยครับ